มึง TikTok เป็นเหตุอีกแล้ว กูดูมาหลายวันหลายรอบกูก็มีอาการอยากจะทำเหมือนเขา กูเลยจัดเลยค่ะพุดดิ้ง เริ่มกรรมวิธีนะคะ ขนมปังหกแผ่น เอ้ย ขนมปังสามแผ่นไข่หกลูกค่ะ ตามที่เขาบอกอะไรในคลิปแล้วมึงไปหาดูเอาละกัน กูก็ใส่หมูมั่วลงไป นี่กูก็ชอบนมนมสดตาหมีกูก็ใส่นมสดตาหมีคาร์เนชั่นกูก็ไม่ใส่ค่ะอันนี้กูตามสูตรกูเลยค่ะ นมกูก็กะเอาเลย ใส่นมข้นนมจืดเข้าไป นมข้นก็ไม่ถึงครึ่งกระป๋องอีกเอาตามสูตรกูนี่แหละ ใส่ลงไป กูก็ใส่อีกวานิลาค่ะ กูกันเผื่อมันคาวกูก็ใส่ลงไปกูมันก็หอมอีกนะมึง ก็ปั่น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 เสร็จ อ่าเหนียวเลยค่ะนี้กลายเป็นแบบ ครีมมี่สุดๆแล้วกูก็มา ละลายน้ำตาลทำเป็นคาราเมล ตามที่ดูมาหลายๆคลิป ทำถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ครั้งแรกในชีวิตกูเลยนะมึง พวกมึงดูเอา กูก็เทลงไปแล้วก็เป็นนึ่ง เขาบอกนึ่งยี่สิบนาทียี่สิบนาทีกูกูคอยดูนะยี่สิบนาทีของกูมันไม่สุกกูต้องไปนึ่งต่ออีกมึงมึงคิดดูอ่ะแต่มันก็สวยนะมึงมึงว่าไหม เนี่ย รสชาตินี่โหเหมือนสั่งมาจากร้านเลยอ่ะดูเอานะมึงพวกมึงดูเอา อ่าอร่อย